โอเคค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คงจะจบลงตรงที่ในที่สุดเนี่ยนะคะพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ย มันก็ถูกคนเนี่ยเข้าไปล้อเลียนว่าเป็นพรรคประชาชนพม่า แต่ว่าในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่ามันก็ไม่ค่อยถูกต้องนักนะคะ เพราะยังไงก็เป็นคนไทยด้วยกัน ฉันขอตั้งชื่อให้ใหม่ พรรคนี้ก็คือพรรคประชาชนไม่เอาค่ะ นะคะ แล้วมาพูดยังไงฮะ มาแก้ตัวยังไงก็ฟังไม่ขึ้น แม้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีคนมาบอกว่า ไอ้พวกที่อ่านหนังสือแค่3บรรทัดเนี่ยไม่รู้ไม่นี่ แต่ว่าพฤติกรรมของพรรคนี้มันส่อมานานแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนไปร้องแล้วว่าล้มล้างการปกครองจำได้ไหมฮะ แต่ว่าในที่สุดก็ถูกตีตกไป เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนี้มันก็เกิดประเด็นที่มีโซเชียลติดแฮชแท็กพรรคประชาชนพม่า นะคะไอติมนะคะ หลานของไอ้มาร์คม.7 เมื่อกี้บอกว่ายืนยันว่าแนวทางของพรรคอะไรก็ตามที่เป็นปัญหา ต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนจะต้องหยิบขึ้นมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แม้ว่าจะมีความละเอียดอ่อน แค่นี้มึงก็ตายเลยผลิต และประชาชนพม่าเป็นประชาชนของมึงเหรอ มึงจะต้องหยิบยกขึ้นมาพูดอย่างตรงไปตรงมา วันนี้ไม่ใช่เรื่องที่มึงควรจะพูดเรื่องทำยังไงน้ำจะไม่ท่วม ไม่ใช่เรื่องที่มึงควรจะพูดว่าทำยังไงจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขากำลังเนี่ยอีสานมาแล้วเนี่ย มึงไปพูดในเรื่องพม่า และถ้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน มึงเป็นพรรคการเมืองอ่ะ นี่คือคนระดับกรรมการบริหารพรรคนะเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะคะก็ถ้ารู้ว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมึงจะหยิบขึ้นมาพูดคุยอะไรกันตอนนี้ ก็คือพวกพม่าเขาใช้มึงเหรอ ก็ในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นแนวทางของพรรค มึงก็ยอมรับเองว่านี่เป็นแนวทางของพรรคมึง เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธทำไม คือพรรคนี้อะไรฮะทำแท้งปลอดภัยฟรีเข้าถึงได้จริงทุกจังหวัด สมรสเท่าเทียมเท่านั้น เจอกันในงานนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปเอาบรรดาแรงงาน ซึ่งคือไปหาคนมาฟังคงไม่มีมั้งไปเอาแรงงาน มาพูดมาฟัง ตัวเองพูดนะฮะตอนช่วงในวันรายงาน เขาเก็บข้อมูลไว้หมดค่ะ นะคะเอาง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ดิฉันบอกว่ามันมีเรื่องทุจริตอะไรเยอะแยะมากมาย เรื่องไม่ชอบมาพากลเยอะแยะมากมาย เรื่องของพรรคการเมืองที่ใช้ IO ปั่นนะสร้างความแตกแยกเรื่องของคนอีสานใส่เสื้อที่ไม่รับทำงานเพราะพูดอีสานแล้วก็เพราะใส่เสื้อสีส้มอย่างเงี้ย ไปร้องสิฮะ นี่มันสร้างความแตกแยกให้คนในชาติ ประเทศไทยมันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ มันจะอยู่ภาคไหนมันก็เป็นคนไทย แต่มึงเล่นกันประมาณอย่างเงี้ยดิฉันนึกไปถึงตอนช่วงสมัยก่อน ที่มีการปั่นกระแสดูถูกคนอีสาน นะคะจากการชุมนุมกปปสที่บอกว่าคนใต้กินหลากหลาย คนอีสานเนี่ยยังไงก็อยู่ได้ดิราคายางจะเท่าไหร่ก็ได้ก็เป็นกินปลาลงปลาร้ากินนู่นนี่นั่นเนี่ยแบบเนี้ย มันควรจะหมดไปจากโลกนี้ด้วยซ้ำไม่ใช่หมดไปจากประเทศไทย นะการเหยียดคนการแบบมีเขาเรียกอะไรนะมี ค่านิยมของภาคเนี่ย มันเป็นเครื่องมือให้นักการเมืองไงฮะ คือมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ละค่ะ ก็คือกลายเป็นว่าปลุกกระแสนะคะของ ประชาชนภาคนั้นภาคนี้ให้เกลียดกัน เพื่อที่ตัวเองเนี่ยนะจะได้ มีฐานเสียง นะจะได้รักษาฐานเสียงของตัวเองไว้ แล้วประชาชนเกลียดกันแล้วมึงจะได้อะไรคะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกว่าพรรคการเมืองไหนที่ขึ้นมาทำเรื่องแบบนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอีกหน่อยเนี่ยนะคะจะไม่มีใครเลือกมึง นะนอกจากจะไม่ทำอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์แล้วเนี่ยนะคะมึงยังพยายามทำลายความสามัคคีของคนในชาติ แล้วจะมาบอกว่ารักแล้วก็หวังดีต่อประเทศชาติตรงไหน เอาตรงไหนมึงเอาปากกามาวงค่ะกี่โมงมึงถึงจะรักชาติ นะส่วนอีกคนหนึ่งนะที่ไปพูดเรื่องปฏิวัติกับปฏิรูปเนี่ย วันนี้ดิฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าเพราะอะไรนะคะพรรคนี้เนี่ยมันถึงไปไม่ถึงไหน แล้วพวกติ่งทั้งหลายเนี่ยนะก็มาแซะอีก บอกว่ามึงไอ้นี่ไปเถอะกูไม่ได้แพ้มึงไปดูคะแนนสิคะแนนกูได้มากกว่า เดี๋ยวค่อยดูปี70ปี70มึงจะได้รู้สึกมึงจะนู่นจะนี่จะนั่นดิฉันบอกว่าไม่ต้องรอปี70หรอกดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่ามันจะอยู่ถึงปี70ไหมอะ แต่งตัวไปเลยค่ะดิฉันนึกไปถึงอะไรรู้ไหมคะตอนสมัยนายกยิ่งลักษณ์อะ ในสภาเนี่ยลูกผู้ชายชาติทหารแม่งขึ้นอภิปรายนายกบอกว่าแต่งตัวใช้เสื้อผ้าอะไรนู่นนี่นั่นเอ้าเข้าไปต่างประเทศ มึงเป็นอะไรคะ เวลาไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะมึงจะให้นายกใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุงใส่รองเท้าแตะ หิ้วตะกร้าหมากไปต่างประเทศเลยควาย มันเป็นภาพลักษณ์เรื่องนี้ต้องยอมรับค่ะ นะคือนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นของประเทศไทยหรือประเทศไหนๆมึงเคยเห็นเขาไปไหนก็ซอมซ่อไหม เขาก็ต้องแต่งตัวตามกาลเทศะแล้วมันบ่งบอกถึงรสนิยมแล้วมันบ่งบอกถึงหน้าตาของประเทศอ่ะ มึงเป็นบ้าอะไรไปมองดูแบบนั้นมึงไปดูสิว่าวันนี้เขาทำอะไรกันบ้างวันหนึ่งเนี่ยเขาออกกี่งาน รำคาญ มานั่งจับผิดคนอื่นเนี่ยมึงไม่หันกลับไปดูพวกมึงล่ะคะ วันดีคืนดีก็มีภาพหลุดใครก็ไม่รู้ยืนสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ที่สภา วันดีคืนดีเนี่ยนะก็ไปปลุกกระแส ไปยุยงเด็กให้ออกมาต้านนะคะEntertainment Complex ต้าน Entertainment Complex ไม่ว่านะมาต้านคาสิโน ดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะว่า ทำไมคุณถึงต้านฮะ อันนี้ไม่ได้ว่าน้องนะ เด็กๆเนี่ยนะทำไปเถอะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะมันก็เป็นแค่การไปเสนอคัดค้านไม่เห็นด้วย แต่กลุ่มคนที่ต้านตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามึงไม่ได้ทำไง ถ้าเรามึงเป็นรัฐบาลมึงมีอำนาจมึงก็ต้องอยากทำเพราะนี่เป็นการดึงเงินเข้าประเทศ ส่วนคนที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะเปิดบ่อนการพนันคือจริงๆนะมันคือ entertainment complex ซึ่งมีทุกอย่างอย่างนั้นมึงอย่างโง่ มึงอย่าไปคิดว่าเขาจะทำบ่อน มึงอย่าไปมองว่ามันจะเป็นคาสิโนเหมือนลาสเวกัสหรือที่อื่นๆ นะมันมีแต่มันเพียงแต่ว่าตรงนี้ตรง complex คนนี้ตรงนี้มันก็คือมันจะมีคาสิโนอยู่ด้วยเท่านั้นเอง แล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีคาสิโน เพราะแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เมื่อมีคาสิโนแล้วจะนำเงินเข้าประเทศ ไม่อยากให้ได้เงิน ไม่อยากให้ประเทศได้เงิน เพราะจากการพนัน
Groups that we're dealing with.
แล้วมึงอยากได้เงินจากอะไรคะในตอนนี้ ทำไมทุกครั้งที่รัฐบาลจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายเรื่องใต้ดิน เรื่องเทาๆมาทำให้มันขาว นะคะหรือเรื่องที่มันเป็น เรื่องที่แบบว่าอยู่ใต้ดินแล้วเอาขึ้นมาบนดินให้มันเห็นกันไปเลยรัฐได้ภาษี ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันสามารถออกกฎหมายมากำกับได้ค่ะ พอเราเปิด Entertainment Complex หรือมันมีคาสิโนปุ๊บทุกคนไม่ต้องวิ่งไปเล่นเหรอคะ ดิฉันไม่เคยเห็นด้วยเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นกฎหมายเรื่องของการกำหนดเวลาในการซื้อเหล้าหรือบุหรี่เนี่ย แล้วสุดท้ายพอคุณไปทำอย่างนั้นเนี่ยนะคะคนในประเทศเนี่ยมันกินเหล้าน้อยลงไหม คือถ้าคนมันจะกินมันก็กินนะไปออกเป็นกฎหมายทำไมเพื่อ ค้าขายกันไปเลยค่ะ คุณแค่กำหนดโซน อันนี้ดิฉันบอกว่ากรณีของ Entertainment Complex ดิฉันเห็นด้วยเต็มเต็มร้อยค่ะ เพราะเรื่องนี้จริงๆมันควรจะทำมาตั้งนานแล้ว อย่าไปขัดขวางความเจริญค่ะ อย่าไปคิดว่าประเทศเราเป็นเมืองพุทธ ไม่อยากได้เงินจากการพนัน ซึ่งมันเป็นเรื่องของศีล แต่ทุกวันนี้มึงไล่ฆ่ากันอย่างกับอะไร พวกเนี้ยมันคือเป็นเมืองพุทธตอนไหนคะ มึงเห็นข่าวว่าไหมคะ พระกินเหล้าพระเสพยา เจ้าหน้าที่ไปตรวจอย่างเงี้ยฉี่ม่วงทั้งวัดอย่างเงี้ยมึงรับได้เหรอฮะ แต่เรื่องที่เขาจะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเมื่อมันถูกต้องตามกฎหมายรัฐก็ควบคุมได้ ถ้าเกิดว่ามันเปิดไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา รัฐก็สามารถจะออกกฎหมายนะหรือรัฐจะสามารถที่จะแบบควบคุมตรงนั้นตรงนี้ หรือมันทำไม่ work ก็เลิกแม่งไปเลย เออ แค่นี้จบ และไอ้ตัว entertainment ตัวนี้นะคะดิฉันได้ข่าวมาว่าเขาก็ไม่ใช่จะเป็นของรัฐอย่างเดียว มันอาจจะมีการหานักลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเด็กกับแลนบริดจ์ ที่บอกว่าโอ้โหไม่เห็นด้วยเลยที่จะเอาเงินไปสร้างแลนบริดจ์เอาภาษีประชาชนไปสร้างแลนบริดจ์ทั้งที่ไอ้คนที่พูดเนี่ยนะระดับก็เคยเป็นหัวหน้าพรรคมาแล้ว พูดได้ยังไงคะแลนบริดจ์เขาไม่ได้เอาเงินภาษีประชาชนไปสร้าง โครงการนี้นะคะเขาเป็นการเสนอนักลงทุนมึงจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่มีปัญญาแล้วก็มีตังก็มาลงทุนดู สิ่งที่ได้คืออะไรคะ สิ่งที่ได้ก็คือความเจริญ สิ่งที่ได้ก็คือเราก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งที่จะนำเงินเข้าประเทศ คนวันนี้นะคะแล้วก็ก่อนจะจากไปเดี๋ยวจะหาว่าไม่นี่ขอบคุณนะคะสำหรับ การสั่งซื้อชาสุภลักษณ์อย่างล้นหลาม แล้วก็ยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีนะคะหลายคนที่กินเนี่ยนะคะก็คือดิฉันอยากขอรีวิวเขาจังเลย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะลูกค้าเราก็เป็นผู้สูงอายุ บางทีก็ไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้เล่น Facebook นะคะเขาเห็นดิฉันจาก YouTube แล้วก็โทรมาสั่งซื้อ คือชาสุภลักษณ์ตอนนี้นะคะมาเท่าไหร่ก็ไม่พอส่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสั่งเนี่ยนะสั่งไว้ได้เลย ของมานะดิฉันก็จะให้ ใครสั่งก่อน ก็จะได้ส่งให้ก่อน นะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่ให้การสนับสนุน ชาสุภลักษณ์สรรพคุณคืออะไรคะสรรพคุณก็คือสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็เป็น อาการท้องผูกเรื้อรัง ที่สำคัญเลยก็คือนะคะ ตัว ของชาสุภลักษณ์นั้นเนี่ยนะคะเป็นชาที่มีสรรพคุณในการย่อยไขมันค่ะสลายไขมัน วันนี้มีคนโทรมาดีอกดีใจ จากเดิมเนี่ยนะหนักอยู่ 65 หรือ 66 ไม่รู้ กินชาเป็นประจำเนี่ยคือมันล้างไขมันไงฮะ เขาไปชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักเขาลง ดีใจด้วยค่ะ แต่คนที่ผอมอยู่แล้วกลัวว่ากินแล้วเดี๋ยวน้ำหนักจะลงเยอะนะคะก็ผสมให้เจือจางเท่านั้นเอง ขอบคุณสำหรับทุกๆคนค่ะ และถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะคะขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไปนิดนึงนะคะ 089-789-9953 ค่ะ 089-789-9953 ค่ะสำหรับ ND นะคะสำหรับคนที่เป็นโรคนะคะหัวใจเบาหวานความดันไขมันสูง คนที่มีอาการเส้นยึดเส้นตึงนะกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาท หรือคนที่มีอาการนิ้วล็อก แล้วก็ช่วยภูมิแพ้ปรับสมดุลในร่างกาย ช่วยการไหลเวียนของเลือดค่ะ อยากได้ชาค่ะ คุณป้อม คุณแม่จ๋าคะจดเบอร์โทรศัพท์พี่ป้อมเลยนะ 089-789-9953 ค่ะ หรือเดี๋ยวพี่ป้อมเข้าไปตอบในแชทแล้วก็โทรมาหา หรือเข้าไปทักนะฮะใน inbox ของเพจผู้หญิงคันปากได้เลยค่ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ